กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับในช่อง PUKPIK Channel วันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกม The Last Day On Earth Survival ของฝั่งแอ่งนั่นเองแหมไม่ได้ทำแอ่งมานาน <laughs> นานมาก ล่าสุดที่ก็ทำไปนั่นก็คือการไป ลง PVP กันใช่ไหม นั่นก็ถือว่านานมากๆเลยยังไม่ได้มายุ่งอะไรนี้เลยนั่นก็ วันนี้ ก็มันเหมือนมีความคิดแปลกๆขึ้นมาก็คือว่าสำหรับผู้เล่นมือใหม่ผมว่าตอนนี้ที่กำลังได้รถเครื่องอยากจะไปฟาร์มป่าโอ๊กแต่ไม่รู้ว่าป่าโอ๊กเนี่ยต้องใช้อะไรลงบ้างแบบสายประหยัดนะ ก็คือแนะนำเลยนะครับว่า อย่างแรกที่คุณต้องหาเลยนะถ้าเกิดว่ามีมูปิ้นของขวานเลยเนี่ย ขวานพวกขวานพวกนี้เนี่ย จะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะเราจะเอาไปตัดไม้โอ๊กแล้วก็มันจะเป็นอาวุธให้เราด้วย เพราะว่าอย่างแรกหนึ่ง damage มัน20 2อัตราการดีเกือบจะถึง1เท่ากับง่าวเท่ากับออก และ3ทนทานกว่าอาวุธอื่นๆในการใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยก็คือหน้าไม้เนี่ยหน้าไม้ไปซื้อได้ครับตามร้านค้าอื่นเพราะหน้าไม้จะเป็นปืนที่เอาไว้ยิงสำหรับระยะไกล กระบอกเดียวที่ทำ damage ได้แรง นะถ้าไม่ใช้ง่าวจะไม่ใช้พวกขวานลบขวานลบเนี่ยจะไว้แค่เกลียกล่องเท่านั้นที่เป็นเป้าอยู่แล้วส่วนกล่องเนี่ยถ้าเกิดว่าจะได้พวกนี้เนี่ยผมว่าแนะนำว่าก่อนจะไปป่าโอ๊กป่าอะไรเนี่ยให้ฟาร์มให้ลงแข่งเนี่ยแล้วเปิดให้ได้ขวานลบกับง่าวไว้ได้ก่อน แล้วก็ไม้บองก็ได้ครับ3อย่างนี้กาตาน่าอย่าเลยเอาไปใช้ไม่คุ้มเท่าไหร่ กาตาน่าไว้ลงไว้สำหรับสี่แยกในอนาคตดีกว่าครับ โอเคแล้วหลังจากนี้เนี่ยต่อสิ่งต่อมาก็คืออาหารเนี่ยอย่างน้อยพกไปอย่างน้อย20ชิ้นหรือจะพกไป26ก็ได้ พกไปมากกว่า20ก็ได้แต่ผมขอพกไปสักนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวค่อยมานะครับตอนนี้คือกำลังทำคลิปที่จะทัวร์บ้านทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งเองแต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ spoil แค่นั้นแหละว่ามีเท่านั้น <laughs> โอเค ใครกดหยุดทันก็คือตอนนั้นก็ถือว่าโชคดีจะได้เห็นของข้างในผมไปนะ ผมยังไม่ได้จับดับอะไรเลยโอเคนะครับเดี๋ยวขอดูพลังงานก่อนว่าถึงยัง โอเคถึงแล้วถึงแล้ว นะครับผมก็จะไปแข่งรอบทองแดงด้วยนะครับก็นี่ครับเซตที่เอาไป ก็จะมีเท่านี้แหละแล้วก็ที่สำคัญก็ขวานลบ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมครับอาบน้ำอาบอะไรผมอาบมาแล้วเนาะโอเคงั้นก็ไปกันเลยดีกว่าครับผม let's go เพราะว่าผมจะไปแข่งด้วยนะครับ นั่นเองลงป่าเนี่ยป่าโอ๊กนะครับ เนาะ โอเค แล้วก็มีทริคให้สำหรับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นนะครับ ก็คือ เวลาเราตีเจ้าอ้วนเนี่ยนะครับถ้าเป็นฝั่งนู้นเนี่ยเราจะวิ่งพ้นแมปวงกลมเนี่ยมันจะยังตามเรามาแต่สำหรับในแมปนี้นะในฝั่งเองเนี่ยถ้าเราวิ่งพ้นวงกลมมาเนี่ยเราจะอันนั้นนะครับ เรามันจะไม่ตามเรา มันจะกลับไปจุดเดิมนะครับโอเค เดี๋ยวจะไม่ฆ่าซอมบี้ก่อนนะเพราะว่าผมจะลงแข่งด้วยจะเก็บซอมบี้เกือบทุกตัวเท่าที่ทำได้ นะครับ ตอนนี้ก็เก็บไปก่อนของทุกอย่าง โอเคเริ่มการแข่งขันเลย59 วิ นะครับคือที่ผมมาฟาร์มไม้โอ๊กอย่างเดียวเพราะว่าตอนนี้ไม้โอ๊กกับเห็ดมีน้อยนะครับ ไม้โอ๊กกับเห็ดนี่แหละ2อย่าง เดี๋ยวผมรอการแข่งขันก่อน นะครับแล้วก็ที่สำคัญเน็ตต้องดีด้วยนะ <laughs> อันนี้ผมยังระเวงอยู่ด้วยเพราะว่าบางทีเน็ตผมมันขี้สลับอ่ะ มันจะสลับไปเป็น 5G 2G 5G 2G แบบนี้เรื่อยๆแล้วมันจะเป็นช่วงแบบนี้ผมไม่ชอบเท่าไหร่เลย มันพอสลับทีนึงมันเกมเด้งแล้วมาเด้งช่วงที่มาแบบนี้ก็คือตายเลยนะ <laughs> มันจะไม่เหมือนฝั่งแรกนะครับก็คือได้เด้งปุ๊บมันเราสามารถ save ตัวเองได้ แต่ถ้าฝั่งนี้ไม่ได้เลย โอเคครับเรื่องการแข่งขันละ ให้แนะนำว่า เคลียร์ทางเดินที่เราจะไปเรื่อยๆก่อนนะครับน่าจะดีที่สุด โอเค ยิงกันต่อครับโอเค เนี่ยพอเราวิ่งพ้นไปมันจะกลับไปที่เดิมนะครับ เห็นไหม หน้าไม้ของดีเลย ป้าบเห็นไหมครับหน้าไม้ของใช้ได้นะครับสำหรับผู้เล่น ที่กำลังอันนั้นนะ ที่กำลังแบบมาที่นี่ต้องหาหน้าไม้เอาไว้ลงด้วย โอเคกลับไปที่เดิม แล้วก็ยิง แล้วก็ใช้ขวานลบตีครั้งหนึ่งเรียบร้อย ง่ายๆเป็นไง เทคนิคนี้เอาไปใช้กันได้นะครับไม่ใช่ แต่ตัวนี้ทำไม่ได้นะต้องตีไปปกติเลย โอเคอีกแล้วตัวทองตัวหนึ่ง ไม่รู้ตัวอะไรก่อนดูก่อน เดี๋ยวผมจะเคลียร์ไปทีละนิดนะ โอ้นี้ไม่ได้ตัวนี้ ต้องยิงแยกครับ โอ้ แจ็คพอต เจอตัวไหลเยอะ2ตัวที่เป็นตัวทองหรือเปล่าไม่แน่ใจ3 4เห็นไหมครับทนทานมาก แล้วก็ตัดไปเลยกันระหว่างนี้โอ้ทอง3ตัวโคตรแจ็คพอต โอเค ตัวพ่นขี้เท่า โอเคมันไม่พ่น แต่ตัวนี้เนี่ยจะ damage แรงมากครับ แรงกว่าตัวธรรมดาด้วย ฉะนั้นคนที่แนะนำให้ใส่ชุดมามากกว่า2ตัวเนาะ damage จะถึงแม้ว่าจะใส่2ตัวมันก็จะยังแรงอยู่เนาะโอเค 19โอเคดูเหมือนว่าคนที่ไปตอนนี้ ตรงนั้นน่าจะเป็นรอบทองนะครับที่ไป หวังว่าจะไม่โอเคมาตัวเดียวมาตัวเดียวดีแล้วดีแล้ว เอ้ย ไม่โดน จึ๊บโอเค ไม่ต้องฮิวดีกว่าตรงนี้ จะได้ไม่ต้องเปลืองอาหารด้วย เพราะมันพ่นก่อน โอเคครับนี่คือเทคนิคนะ ปึ๊บ ผมจะใช้หน้าไม้ยิงเต้าอ้วน ให้มันวิ่งมาตรงนี้วิ่งมาเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงแบบวงกลมใหญ่ แล้วมันกลับไปเอง ยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวผมไปเคลียร์ทางอื่นก่อน กวางนี่ขวางทางจัง โอเค เอาละได้แล้วอีกตัวหนึ่ง กลับไปที่เดิมซะนั่นแหละ แล้วก็ ฟาดอีกทีหนึ่งเรียบร้อย โอ้ ตรงนี้น่าจะยากนะเนี่ยตัวทองตัวนั้น นั่นดูเหมือนผมต้องยิงกวางทิ้งก่อน แล้วก็เอาเจ้านี่ด้วย เดี๋ยวไปดูก่อน ถ้าผมโอ้โหสองวงตะโกนได้ยินสองวงไม่ได้ใช้หน้าไม้ดีกว่า ยิงเรื่อยๆน่าจะดีกว่าเยอะเลย อ้าวระเบิดสวยงามประหยัดของไปได้อีกหน่อยทำ damage ได้เยอะขึ้นด้วย ฮิวก่อน ฟึบโอเคระเบิดโอ้เกือบ ตะโกนอ้าวเรียบร้อยพ้นวงกลมครับ พ้นวงกลมใน map โอเค สบายเลย ปิ้ว <laughs> เรียบร้อยครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้เจ้าตัวไอ้สองตัวนั้นจะกลับมาด้วยไหมนะ แต่ก็ โอเคมาตัวเดียวมาตัวเดียว สบายสบายครับสบายสบายใช้หน้ามายิงได้ตัวนี้ โอเค อยู่ด้วยนะ มัน damage แรงนะอย่างเงี้ย โอเคล่วง อยู่อันดับไหนเนี่ย ที่สองนะครับนะตอนนี้ ตัวทองสามตัวสบายมากเลย จึ๊บโอเค เดี๋ยวผมขอทำแบบนี้ไปสักพักใหญ่ก่อนเลยแล้วกันน่าจะนานอยู่แล้วแน่ๆ โอเค ซอมบี้กี่เท่าไม่เป็นไรให้เห็นมาก็ได้ไม่เป็น ปึ๊บ จึ๊บโอเค เรียบร้อยล่วง อยู่อันดับที่2เหมือนเดิมตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมาก โอเค ตรงนั้นมันเป็นกล่องครับผม มันถ้าเกิดว่ามันไล่สักพักหนึ่งแล้วมันจะไม่ตามเรานะถ้าเกิดว่าพ้นระยะของกล่องไป นะครับ แต่มันไม่สามารถที่จะทำแบบเหมือนแบบนี้ได้นะเพราะว่ามันจะฮิวเลือดกลับมาเหมือนเดิมนะครับแบบเต็มร้อยเลย โอเค เดี๋ยวผมไปยิงตัวอื่นก่อนแล้วกัน อ๋อเจ้าอ้วนโอเคตัวนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ป้าบเรียบลงไปอีกด้านหนึ่งนัดโอเค
Invincible.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูเหมือนว่าตรงนี้น่าจะนานนะเนี่ย <laughs> คลิปนี้20 นาทีนะครับผมเดี๋ยวผมจะ น่าจะนานแน่ๆอย่างน้อย นะครับก็จะพูดไปนะ เผื่อใครที่มาฟาร์มที่เนี่ยแรกๆนะครับสิ่งที่มันจำที่เราต้องเก็บไปมากให้ได้มากที่สุดนะก็คือไม้โอ๊กกับเห็ด ไม้โอ๊กเนี่ยถ้าเราตัดครบจะได้12อันนะครับ6ต้นนั่นเองต้นละ2ส่วนเห็ดถ้าเราเก็บครบจะได้เห็ด15อันนะ15อันนะครับยับเลย นั่นเองแล้วถ้าเกิดว่าเราฆ่าซอมบี้หมดอะไรหมดด้วยนะ ก็จะสามารถ ฟาร์มไม้กับหินตรงนี้ได้ไม้เนี่ยจะได้เหมือนกับป่าเขียว นะครับเบอร์รี่ก็ได้30อันนะ โอเค แล้วก็ไปใบหญ้าได้10อัน หินผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ฟาร์มหินเท่าไหร่ นะครับตรงนี้ โอเค โอเคตัวนี้ครบจะทุกตัวแล้ว นั่นผมก็ไปจัดการโอเคตรงนี้จะมีกล่องนะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวเฝ้ากล่องไหมแต่น่าจะใช่ได้แหละ โอเคโยมยิงตัวยามก่อน ยามตัวนี้อยู่ตัวเดียวไม่ต้องใช้งาไอขวานลบก็ได้ โอเค จำไว้นะครับพวกยามเนี่ยจะ damage แรงพอๆกับตัวพ่นพิษ นะนี่คือที่ผมบอกโอเคนี่คือที่บอกนะ แต่ว่ายามมันก็ ไม่พ่นพิษนะแค่นั้นแหละโอเคบอก <laughs> แล้วจะพูดทำไมเขาให้ไม่ปวดหัวเนี่ย โอเค ดูเหมือนเวลาใช้ขวานลบแล้วเดี๋ยวผมก็เก็บของพวกนี้ก่อน ชึบ โอ้อยู่เกาะกลุ่มจังล่อก่อนดีกว่า โอเค โอเคให้มันกลับวิ่งกลับไปที่เดิมครับ แล้วเราก็วิ่งเข้าไป ไม่ใช่สิเดินวิ่งย่องเข้าไปสิ โอ้ อะไรวะนั่นน่ะ แยกกันบ้างก็ได้พวกเกาะกลุ่มกันจังเว้ยเฮ้ย กระจุกมากอ่ะ แล้วตัวที่ผมต้องการตีมัน โดน damage เต็มๆเนี่ยอุ้ย <laughs> นั่นแหละครับที่บอกว่าไอ้คอขวานลบเพราะว่าอะไรอะเนี่ย มันจะถ้าเกิดว่ามันอยู่กับจุกอย่างนั้นมันก็จะปวดหัวสุดๆแล้วจะตียังไงฟันเนี่ย โอ้ไม่ได้ไอ้นี่เห็น ไอ้อ้วนเห็น <laughs> เจ็บเนี่ยโดดมาที รักษาก่อนตีเท่าไหร่ได้ระดับตัวนี้600ไปป่า ว่าผมยิงกล่องให้พังก่อนดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ยิงไอ้อ้วน <laughs> จะได้ฆ่าไอ้เจ้าตัวนี้ง่ายๆหน่อย เน็ตหลุดผมเช็คก่อน โอเคแสดงว่ายังเปลี่ยนของได้ก็โอเคสบายใจอยู่ เน็ตยังปกติดี เฮ้ยตีได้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 แล้วตีได้แล้ว โอเค เจ็บ โอเค อยู่อันดับที่3เหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยนแปลง ทีนี้ก็ไออ้วนเนี่ยสับทีเดียวก็พอครับแล้วก็ใช้หน้าไม้ยิงต่อ เดี๋ยว ไอตัวนี้ต่อเจ็บจัดไม่ใช่มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นหรอกแต่มันต่อเรื่อยๆไง โอเค ปึ๊บ โอเคแล้วหลังจากนี้ก็พันแผลไปอีกนิดหน่อย มันอาจจะเปลืองหน้าไม้หน่อยครับผมสำหรับเทคนิคการเปิดกล่องแบบนี้แต่ก็ หน้าไม้ถ้าเกิดได้พอรู้สูตรครับแล้วนี่มันจะรู้สึกว่าใช้คุ้มแล้วแหละว่า มันใช้ของไม่สิ้นเปลืองเท่าไหร่ครับผมหน้าไม้ เป็นของที่แทบจะคราฟได้ทุกอย่างไม่ต้องไปหาจากการแข่งเลยหน้าไม้นี้นะ ไม่ใช่ โอเค กล่องตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเคลียร์หนึ่ง เติมเลือดก่อน เจ็บมาก โอ้คู่นี้เขาก็แข่งกันจังผม ก็แข่งไปอย่างนั้นแหละ โอเคมาเอาหาของด้วยเนี่ย จึ๊บ ผมว่าตัวนี้ตกเกาะ ใช่ไหม จริงๆด้วย สบายเลยตอนนี้ ถ้าตัวนี้แยกมาก็ ง่ายหน่อย จึ๊บยิงไป ยิงไปไม่ต้องฮิวก็ได้ครับผมตัวนี้ใช้ผ้าพันแผลรักษาดีกว่า โอเคล่วง ไม่ต้องใช้อาหารฮิวก็ได้ใช้ผ้าพันแผลรักษาไป นะครับโอเค ตีหลังได้ไหมเนี่ยตัวนั้นเดี๋ยวลองดูก่อน ได้ โดนหมัดเดียวโอเค เติมเลือด หน้าไม้ครับ โอเค โดนมาเลย ไม่กลัวอยู่แล้วโอเค ตอนนี้ก็ได้2กล่องแล้วเนาะ โอเคผมว่าจะถอดเสื้อถอดอะไรไว้ไม่ให้ชุดมันพังเยอะไปกว่านี้ด้วยแล้วก็เอาขวานทุบไปกัน ไม่ได้เอาสเปียร์มา โอเคหมายถึงก็หอกนะโอเคเราเปิดดูกันว่าเราจะได้อะไรมาดูกันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องฮิวด้วยนะช่วงเปิดกล่องเพราะว่ารังสีมันจะกัดเราไปเรื่อยๆ อู้ของโอเคได้เศษเหล็กกับนี้อยู่โอเคได้อยู่ของ โอเค ที่เราไปเปิดอีกกล่องหนึ่งกัน จึ๊บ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 โอเคกล่องนี้ เปิดได้อะไรมาดูกันสิ ได้เศษเหล็กกับอันนี้นิดหน่อยโอเค เดี๋ยวของพวกนั้นผมค่อยเก็บเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับ หมายถึงแบบว่ายังไงอะเพราะว่าผมหาได้ทุกครั้งอยู่แล้วไงเวลาไปหมดเต็มทั่วไปนะ เวลาไปหารอบเองอะโอเคแล้วหลังจากนี้ก็เติมเลือดครับให้เต็มเลย ชึบเติมให้เต็ม เรียบร้อย โอเคดูเหมือนว่าถึงเวลาฟาร์มไม้โอ๊กไม้อะไรแบบนิดหน่อยละ ปั๊บ ตัวไหนที่ใกล้ซอมบี้ก็อย่าไปฟาร์มนะสำหรับคนที่ไม่แข่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะ เราไม่ต้องเปลืองของแบบบนผมก็ได้ที่ผมมาเปลืองแบบนี้ว่าผมแข่งด้วย โอเค ปึ๊บ โอเคตามมาสอง แล้วเราก็วิ่งให้เจ้าอ้วนออกให้ครับ โอเค ไม่เป็นไรครับตัวนี้เห็นไอ้อ้วนด้วย อ้วนสองตัวเอง แต่ใต้ตัวนี้มาสองตัวนี้ยากเลยนะบอกเลย ถึงกับต้องวิ่งออกอะถ้ามันมามากกว่าสอง ถ้าเกิดว่าคนที่พาซุปมาด้วยนะก็คือน่าจะอยู่ได้สองตัวหน้าไม้ยิงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้พาแค่อันเดียวเนี่ยน่าจะไม่ไหว โอเค6 นาทีสุดท้ายเนาะตอนนี้ แต้มเท่าไหร่800โอ้ นึกว่าจะมากกว่าไว้ในหัวที่คิดนะเนี่ย เห็นแข่งกันแบบโอ้โห ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย โอเค ทุบ ไม่โดน damage ทุกคน ชึบตรงนี้ยิง โอเคปั๊บ โอเค ตัดต่อตรงนี้ โอเค ปั๊บ นี่แล้วก็นี่ โอเค เรียบร้อยเติมเลือดเสร็จละ โอเคก็ฟาร์มเลยครับหลังจากนี้ก็ เดี๋ยวไปยิงไอ้อ้วนได้ด้วย จะเอาแต้มเพิ่มสักหน่อย ตอนนี้แต้มเท่าไหร่300นะครับณตอนนี้นะ เดี๋ยวขอหามุมยิงดีๆหน่อยจะได้วิ่งยาวๆ โอเค ชึบเอาละแล้วก็กลับไปยิงต่อ โอ้อย่าไปตกใกล้เจ้าตั้นสิโอ้โห เราจะได้ยิงต่อต้องให้มันพ้นไปอีก มาต่อ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เข่งจะไม่เปลืองหน้าไม้แบบผมนะบอกเลย แต่นี่ผมเข่งด้วยมันก็เลยอาจจะเปลืองหน้าไม้หน่อย แต่ผมโอเคตัวทองนะสำหรับที่นี่ถ้าเป็นเจ้าอ้วน จะได้240แต้มตัวไหลเยิ้มนะจะได้320แต้ม ถ้าเกิดราคามันได้ เพราะ damage มันจะคูณ10ใช่หมายถึงว่าแต้มมันจะคูณ10พวกตัวทองนะโอเค3 นาทีสุดท้ายแล้ว ยิงเรียบร้อยแตก โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิ่งต่อไปยาวๆครับ ป้าบ เรียบร้อย โอ้ยแหลก โดนหนึ่งหมัดนั่นไง โอเค แล้วก็วิ่งกลับไปนั่นแหละ81ต่อเลยครับยาวๆโอ้แหลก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  frame rate ตกไม่ใช่สิ frame rate เกมตก ผมปรับเป็น60 frame rate นะครับก็เลยแบบโอ้ตัวตองนี้ไม่อยากให้วิ่ง โอเคโอ้ยังตามมาอีกเหรอ2 นาทีสุดท้ายแต้ม900กว่า โอเค ผมว่าผมใช้ขวานตบมันเลยดีกว่า damage น่าสิแค่เลย ไม่ต้องโดด โอเค เหลือตัวทองแล้ว ได้เวลาประดิษฐ์ศึกการแข่งกันแล้วครับผม ฮิวไปนิดๆหน่อยๆแล้วกัน 1,000 แต้ม 400 แต้มใช่ปะตอนนี้ บวกแต้มตรงนี้ก็ไป 300 240 480 กับ 320 480 กับ 320 700 800 แต้มเป็น 1,200 1,200 แต้มนั่นเองณตอนนี้ 1,200 กว่าแต้ม ถ้าบวกของผมไปด้วยนะ เดี๋ยวรอ1 นาทีสุดท้ายรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาเลยนะผมไม่สนละ สับ ตักโกนไปสิ โอเค320 แต้ม 240 แต้ม240 แต้มได้ที่เท่าไหร่มาดูกัน 1,200 แต้มฮ่า เรามาดูกันนะว่าได้ ว่าเขาจะตามตันไหมนะตอนนี้ 1,223 แต้ม ซอมบี้ที่นี่หมดแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าผมจะได้ที่1ไหม39 แต้มละ ผมจิ้ม GG ก่อนแล้วกัน โอเค ตัดไม้ไปเลยครับตอนนี้สบายๆ น่าจะได้ที่1แล้วแหละ แต้มไม่เพิ่มเลย แต่ก็อย่าประมาทนะผมไม่รู้ป่ะแต่ทำยังไงได้ซอมบี้เราไม่มีนะครับโอเค ก็น่าจะได้แล้วแหละที่1 <laughs> ดูจากทรงแล้ว แหมเรียบร้อยครับที่1สบายสบาย เรียบร้อย3 กล่องฮะ <laughs> 4,000 บาทโอเคมาเปิดกันดีกว่าเราจะได้อะไรบ้าง โอเค โอเคกระบองแอคเช ยาปฏิชีวนะ กางเกงโอเค ก็ถือว่าได้อยู่ครับของรอบนี้ โอเคครับก็ มีตอนนี้แหละที่ผมมาบอกเทคนิคการฟาร์มสำหรับผู้เล่นสายฟรีเนาะหรือสำหรับผู้เล่นสายประหยัดอันนี้เนี่ยหน้าไม้อาจจะไม่ประหยัดเท่าไหร่เพราะผมลงแข่งด้วย นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่ลงแข่งแล้วมาแบบปกติเนี่ยผมว่าประหยัดมากเลยนะสำหรับเทคนิคนี้ที่ผมหามาเนี่ยนะครับ เพราะว่าหน้าไม้เนี่ยจะช่วย ทำระยะของ damage ของปืนได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนาะ พวกนี้เนี่ยมันก็มีประโยชน์แหละ นะครับใครที่มาฟาร์มแบบปกติเนี่ยก็ตัดไม้ไปครบแต่ผมว่าตอนนี้ไม้ผมอะที่บ้านเยอะแล้ว นะครับเน็ต ping โอ้ย โอเค โอ้โหว้ามาถึงนี่เลย <laughs> ดีนะที่จบการแข่งแล้วไม่มีซอมบี้แล้วโอเค ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยที่เข้ามารับชมคลิปนี้ นานหน่อยก็เถอะนะครับนานมากๆเลยอ่ะ นานแบบนานจริงๆอ่ะ20 <laughs> นาทีรวมถึงการแข่งขันด้วยก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง PUKPIK Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ